สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรักลูก Flood Care นะครับวันนี้เราก็มีแง่มุมความน่ารักน่ารักของโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
Flood Care ค่ะ Facebook Twitter สื่อออนไลน์ต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลมากกว่าทีวีอีก
ครับ ตรวจสอบน้ำท่วมก็ได้ด้วยตอนนี้
ใช่ใช่ อืม
ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ก็ยังมีมุมมองความน่ารักอยู่
ใช่ ให้ดู คลายเครียดนิดนึงเนาะเพราะว่าเราดูข่าวทุกวันทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกัน
ใช่
เราก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่สามารถที่จะแบบว่าแบ่งปันรอยยิ้มน่ารักน่ารักให้กับคุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ
มาเริ่มกับรูปแรกเลยดีกว่าครับ
ใช่แล้ว
น่ารักมากเลยครับ
โอ้โห
<laughs> น่ารักตรงไหน
น่ารักมากน้องเขียว
งูเป็นงูสายพันธุ์มาจากต่างประเทศชื่อว่าพันธุ์
Green Member เป็นงูที่เป็นสมาชิกกับเรา
ผิดครับ Green Mamba
อ๋อ Mamba ชื่อก็น่ากลัวมากอยู่แล้วนะคะพี่เขาบอกว่าบ้านเราอ่ะกลัว งูจงอางกับงูเห่ายังไงนะงูสายพันธุ์นี้มาจากแอฟริกาคนที่นั่นอ่ะกลัวแบบนั้นเลยเอาคิดดูว่าพิษของมันจะร้ายแรงขนาดไหน
เห่า ครับ โอ้ โห เรียกว่าร้ายแรงมากและที่สำคัญครับบ้านเราประเทศเรานะตอนนี้ยังไม่มีเซรุ่ม
ค่ะ อ๋อ
นะเซรุ่มที่จะมาคอยดูแลก็เรียกว่าถ้า
ใช่ ถ้าเจอปุ๊บเนี่ย
สมมุติโดนพิษกัดปุ๊บแนะนำได้อย่างเดียวเลยครับ
ไปวัดค่ะ
กัดลิ้นเลยครับกัดลิ้นตายเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันยากทีนี้เรามาเตือนภัย
ใช่แล้วคือลักษณะ
นะครับ คล้ายๆงูเขียว
ใช่ลักษณะคล้ายๆงูเขียวนะคะคุณผู้ชมแต่ตัวมันจะใหญ่มากใหญ่กว่ามากเลยทีเดียวใช่
ใหญ่ บึ้มมาก 2 เมตรนะครับ ถ้าสมมุติเจอนะครับให้แจ้งไปที่เบอร์โทรศัพท์3162หรือจส.100ครับที่สายด่วน 027119106 ครับ
ใช่ติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเขาเจ้าหน้าที่ก็จะไปจับให้นะคะเพื่อความปลอดภัยคราวนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งดีกว่าน่ารักน่ารักสำหรับน้ำท่วมแบบนี้นะคะไอเดียคนไทยที่
ครับ โอ้โห เกิดไอเดียบรรเจิดกันเยอะแยะ
ใช่มีเยอะแยะมากมายซึ่งหยิบสิ่งรอบตัว
ครับ
กระป๋องกระแป๋งถังอะไรต่างๆมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอย่าง
อันนี้ก็คือรถถังของแท้เลยนะครับ
เป็นต้นแบบของรถถังค่ะ
ต้นแบบของทหารเรานะครับรถถังถังจริงๆเป็นรถที่สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับวิ่งบนบกก็ได้ด้วยปุ๊บเจอน้ำปลาอ่ะไม่แคร์ไม่แคร์เรายังไปได้อยู่
โอ้โห <laughs> ได้ พอน้ำมาลง ไม่เป็นไร โอ้ไอเดียสุดยอด
เรียกว่าเป็น มัฟโอ้โห
นี่โอ้เป็นไง
แม่ตะโวย
ขับมอไซค์มีหมวกกันน็อกยังไม่พอนะคะช่วงน้ำท่วมนี้เพื่อความปลอดภัยเราจะมีห่วงยางไปด้วย
ห่วงยางด้วยยางในรถ10 ล้อถ้าขับมอไซค์ไปปุ๊บอันนี้คาดห่วงยางอยู่ตามภาพนี่ปุ๊บถ้าสมมติเจอน้ำปุ๊บอ่ะ
ขับลง ก็ลงได้เลยตามสบาย
สลัดมอเตอร์ไซค์เลย แล้วไปต่อจะไม่แคร์โลกอ่ะ
อ่ะอันนี้
ต่อไปโอ้อันนี้ไอเดียดีครับ
ไอเดียดีมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามีมอเตอร์ไซค์สิ่งมอเตอร์ไซค์ต่างๆแล้วว่าบ้านที่ถูกน้ำท่วมแล้วไม่มีพื้นที่สูงหรือพื้นที่ราบที่จะจอดมอเตอร์ไซค์ได้ คัตเอาต์ต่างๆป้ายตามริมถนนต่างๆที่พอจะแขวนหรือว่ายกมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้
เอาให้รอด
นี่เลยค่ะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
คือ สมบัติใครใครก็รักนะครับอันนี้ก็รักมากก็เลยเอาแขวนเลยมอเตอร์ไซค์จับแขวนเลย
ใช่ ใช่นี่แขวนอย่างนี้ต้องมีคนเฝ้ามีคนมาสอยเอาได้ง่ายๆตัดเชือกไปนี่ก็เสร็จเลยนะคะ
แล้วก็ตกน้ำเลยครับ อ๋อเอาเรือมาลอง
<laughs> ใช่ก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็
ตอนนี้
มิจฉาชีพก็แฝงตัวมาเยอะเหมือนกัน
เรียกว่าถ้าทำแบบนี้เปลี่ยนจากสอยมะม่วงก็มาเป็นสอยมอเตอร์ไซค์ นะครับอ่ะว่าไป
<laughs> โอ้โหอันนี้เจี๊ยบชอบมาก
สังเกตดีๆครับอันนี้
มันเป็นอะไรลองดูกันเองนะคะว่ามันก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมาก่อน
เป็นโต๊ะ
อ่า
จับโต๊ะเป็นโต๊ะไม้นะครับโต๊ะสี่ขาจับ
แล้วก็ คว่ำลงซะ
พลิกคว่ำพลิกคว่ำปุ๊บเอาเครื่องยนต์มาติดปา
เป็นเรือ
เอ้ยเป็นเรืออันนั้นนะ
เขาเรียกเรือโต๊ะค่ะเรือโต๊ะ
เดี๋ยวนี้แพงครับโอ้เวลาเราไปตามเขตประสบอุทกภัยเรือแบบนี้ขาย
ใช่
6,000 7,000 เดือดร้อน
ใช่บางทีชาวบ้านก็ไม่เนาะไม่สามารถที่จะซื้อได้บางทีขอไปก็กว่าจะได้ก็นานมาก
เอา ครับ
อ่ะไปดูกันต่อโอ้โหอันนี้
ต่อไปโอ้ บานาน่าโบ๊ท ไม่ใช่
จะเรียกว่าอะไรดีคะ
อันนี้ถ้าดูจากภาพนะครับก็เอาถังมาไว้ตรงกลางติดเครื่องยนต์คล้ายๆคูโบต้า
เรือกล้วย <laughs> เนาะ ก็มีถังต่างๆมี
แล้วข้างหน้าก็โอ้แต่งเยอะครับ
PVC ต่างๆ
เรียกว่าพร้อมเจ็ตสกี นะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี
ก็เนาะช่วย อาจจะขนอะไรไม่ได้เยอะก็อาจจะเป็นหูเป็นตาให้กับเพื่อนๆบ้านได้เนาะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเวรยามาดูว่ามี
ใช่ใช่ ลาดตระเวนได้ผมรู้สึกว่าถังมันน่าจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับก็สงสารคนที่
<laughs> ต้องคล่องกว้างนิดนึง
ขับ นะครับ คือตอนระหว่างขี่อาจจะไม่มีปัญหามากครับเพราะดูลักษณะภาพขี่ก็จะเป็นทรงนี้ใช่ไหมครับแต่ไอจังหวะที่ยืนสิครับ
<laughs> แล้วถ้าเรือสวนกันนะพี่มันจะมีลูกน้ำมา ดึงดึงดึง
ทีนี้มันจะคืนตัวกลับมายาก
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ
โอเค
เรียกว่า
อ่ะ
ไอเดียดีมากโอ้อันนี้เป็นมุมความมีน้ำใจ
โอ้โห ใช่
นะครับอันนี้เป็นความน่ารัก
บางคน ช่วงนี้บางทีเราเห็นแบบคนที่เราไม่ได้คุ้นเคยกันมากหน้าตาโหดจังเลยตาคนนี้แต่พอ
ครับ
มาแบบถึงวิกฤตอย่างเงี้ยใช่ดูมีเมตตาต่อสัตว์ช่วยเหลือเพื่อนบ้านเห็นไหมคะเอาข้าวไปน่าจะเอาข้าวไปให้สุนัขที่ติดอยู่ตามเกาะ
จิตใจงาม ให้เอาไปให้สุนัขอยู่ตรงเกาะเลยอะครับ
เนาะ รู้สึกว่าสุนัขจะท้องแก่ด้วยนะคะ
นะครับก็เอาข้าวไปให้นี่ดีกว่าพี่เจี๊ยบอันนี้ผม
ใหญ่ก็ได้ ว้าว
จี๊ดมาก
อันนี้ไม่รู้ว่าหลุดมาจากบ้านใครหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
เป็น ตุ๊กตายาง ที่ลอยน้ำมาคิดว่าถ้าจากที่ผมคิดก็คือว่าไม่ได้แตกจากการลอยน้ำมานะครับ คืออาจจะแต่ง
จากอะไรอะคะ
ก่อนหน้านี้อาจจะโดนแรงปะทะ
แฟบแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยเลยเหรอ จะว่าเก็บไปเป่าแล้วใช้ได้อีกนะเนี่ย
สำหรับภาพนี้ตุ๊กตายางนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับคนที่มองตุ๊กตายางดีกว่าครับคือเขาสนใจมากเลยนะครับดูทรงแล้วแบบ
เอ๊ะน่าจะเอาไปใช้ได้อีกไหม
ซ่อมได้ไหมอ่ะครับนี่ครับก็จะเป็นภาพความน่ารักน่ารักของในโลกของออนไลน์ครับโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ใช่โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เราพอที่จะหยิบหามาให้คุณผู้ชมได้ดูคลายเครียดกันบ้างเนาะ
ครับใครเครียดได้ไม่มากก็น้อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างน้อยๆนะครับก็น้ำมาครับเดี๋ยวมันก็ไปครับ
ใช่
ทุกข์มา
แล้วมันก็
เดี๋ยวเราก็จะมีความสุขกันครับวันนี้คงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูก Flood Care ครับ
<laughs>
ไป
ด้วยความปรารถนาดีจาก รักลูก Flood Care